สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักการงานการเงินให้กับชาวราศี สิงห์ประจำเดือนตุลาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศี สิงห์ในช่วงของอ่าเดือนตุลาคมในตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานของชาวราศี สิงห์กันก่อนเลยนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Knight of Wands Knight of Swords Nine of Cups อืม King of Swords โอ้โห ไพ่ใหญ่ๆเกิดขึ้นนะ แล้วก็ โอ้ Six of Wands จัดว่าโอเคอยู่ ชาวราศี สิงห์ในช่วงนี้บอกก่อนคำแรกเลยก็คือให้คุณนั้นระมัดระวังความใจร้อนความวู่วามของคุณ ให้คุณนั้นใจเย็นๆเนาะ อย่าเพิ่งไปวู่วาม การที่คุณนั้นพยายามมันไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องแปลก แต่อย่าพยายามจนใจร้อนจนบุ่มบ่ามจนก่อเกิด เกิดก่อเกิดความแบบ เวลาเราใจร้อนในตรงนี้มันไม่ต่างอะไรกับไฟ นะคะ ไม่ต่างอะไรกับไฟ ไม่ต่างอะไรกับการที่เราสุมไฟกับความสัมพันธ์ หรือสุมไฟกับสิ่งที่เรานั้นจะทำหรือสิ่งที่เรานั้นโฟกัสในตรงนี้ นะคะ มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราก่อเพลิงก่อไฟแล้วลุกลามไปยังสิ่งต่างๆ แล้วก่อเกิดความวุ่นวายหรือปัญหาเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้สิ่งที่คุณนั้นพยายามหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทะยานมุ่งหน้าไปในตรงนี้ แน่นอนนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นพึงพอใจ แต่การเร่งรีบการรวดเร็วในตรงนี้เกินไปอ่ะ บางทีบางครั้งความรวดเร็วอ่ะมันก็เป็นประโยชน์ แต่เร็วเกินไปในตรงนี้มันก็เป็นผลลบเป็นผลเสีย เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องมีการพิจิตพิจารณาและไตร่ตรอง ซึ่ง คุณมีความรวดเร็วอยู่ในตรงนี้ คุณต้องอย่าประมาท ถ้าหากคุณนั้นคิดที่อยากจะพยายามอย่างรวดเร็วในตรงนี้ แน่นอนจะออกมาดี จะออกมาดีเป็นไปเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นพึงพอใจพึงพอใจอยู่แล้ว จะเป็นไป ในทิศทางที่น่าพึงพอใจก็จริง แต่ว่าคุณจะต้องควบคุมให้ดี เพราะว่าไพ่นี้ควบคู่กันอยู่ นะคะ คุณจะไปเร็วๆได้ แต่คุณจะต้องควบคุม คุณจะต้องเด็ดขาด คุณจะต้อง เหมือนกับ โอเคแหละ จะต้องรู้ให้ได้ว่า จุดหมายปลายทางของคุณคืออะไร และคุณจะไปในตรงเนี้ย คุณจะรวดเร็วไปเลยในตรงเนี้ย คุณต้องมีวางมีการวางแผนและจัดการที่ดี ที่แยบยลและเด็ดขาด คุณจึงจะประสบความสำเร็จและเป็นไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจในตรงนี้นะ โอเค จัดว่าดีนะคะ แต่การที่คุณนั้นจะทำอะไรอย่างรวดเร็วในตรงนี้ ความรวดเร็วมันจะก่อเกิดความผิดพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วคุณอย่าประมาทนะคะ ในตรงนี้เตือนแล้วนะ แล้วก็ The Hierophant King of Wands Ten of Swords Eight of Wands Seven of Pentacles เดี๋ยวเราเปิดให้หมดเลยแล้วกันแล้วเราค่อยอ่านทีเดียว Ace of Swords Knight of Cups Six of Pentacles Ace of Wands แล้วก็ Knight of Wands Ace of Pentacles Two of Swords Ace of Pentacles Queen of Wands Ten of Pentacles ในตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่า เดี๋ยวเราขอ ขอเปิด ห้า เอาไว้ก่อนเลยนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลา เปิดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปไว้เลย สาม สี่ ห้า โอเค นะ ในตรงนี้ แล้วก็เก็บก่อนแป๊บ เปิดโชว์ แล้วก็เก็บแป๊บ นะ อยู่นี่นะคะ โอเค วางไว้ตรงนี้ อ่ะ บังอีก โอเค นะ ก็คือว่า ชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้อาจจะมีความใจร้อน มีความวู่วามในเรื่องของการงาน อยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อยากจะเป็นไปในทิศทางที่รวดเร็วนะคะ เหมือนอย่างพี่ในตอนนี้ อาจจะอยากที่จะให้ทุกๆคนนั้นร่วมใจหรือสามัคคีกัน กดติดตามให้ครบ ห้าพัน ไวๆเนาะในตรงนี้นะคะ พี่อยากจะเห็นยอด ห้าพัน ไวๆแล้วในตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะคะ ให้ถึง ห้าพัน ไวๆเนาะในตรงนี้นะคะ เหมือนอย่างพี่เลยในตรงนี้ แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรแล้วจะต้องมีความมุ่งมั่น มีการชัดเจน มีการวางแผน มีความเด็ดขาด ไม่ว่าจะอย่างไรประสบความสำเร็จแน่นอน แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องการที่จะเร่งรีบ หรือเร่งรัดที่จะให้ไปในทิศทางที่เร็วแล้วก็ไวในตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นการดีที่คุณนั้นจะเร่งรีบทำอะไรในตรงนี้เป็นการดี แต่ว่าคุณจะต้องมีความเหมือนกับรอบคอบนิดหนึ่ง แต่ว่าในกรณีที่ในเคสที่ว่าบางสิ่งบางอย่างพยายามแล้วเร่งรีบแล้วพยายามที่จะให้ออกมาไวแล้ว แต่มันช้า ไม่ได้ดั่งใจ บางบังคับแล้ว บีบรัดแล้ว ควบคุมแล้ว สั่งการแล้ว จี้แล้ว เร่งแล้ว แต่ผลลัพธ์ก็ยังออกมาช้า ดูช้าอยู่ ยังไม่ได้เป็นผล ยังดูนิ่งอยู่ หรือสิ่งที่เป็นไปในทิศทางในตรงนี้ก็คือผลลัพธ์อาจจะออกมาดี แต่ว่าไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ที่คุณนั้นพึงพอใจ อันนี้คือในบางเคสนะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าชาวราศีสิงห์โฟกัสไปที่การที่ทำอะไรก็ได้ที่รวดเร็ว แล้วเหมือนเป็นการปิดจ็อบจบเลยในตรงนี้เป็นงานสั้น ไม่ได้เป็นงานยาว ไม่ได้เป็นงานตลอด ไม่ได้เป็นงานประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะดีกับชาวราศีสิงห์ จะเป็นในลักษณะนั้น เป็นการเหมือนกับทำงานและได้รับเงินเลยในตรงนี้ เป็นลักษณะนึกถึง นึกถึงเงินอยากได้เงินก็มาทำ ทำแล้วได้เงิน ได้เงินแล้วไปใช้อย่างเงี้ย เป็นชาวราศีสิงห์จะเป็นลักษณะนั้น เป็นอารมณ์นั้นมากกว่านะ จะเป็นเหมือนกับทำปุ๊บรับปั๊บจ่ายปุ๊บอะไรประมาณเนี้ยนะคะ จะเป็นออกแนวเหมือนกับรวดเร็วเป็นลักษณะนั้นไป แต่ว่าเรามองเห็นถึงการงานของคุณกำลังจะเป็นการพัฒนาไป การริเริ่มการก่อเกิดในตรงนี้จำเป็นจะต้องมีการสื่อสารหรือมีคำพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างมาตักเตือนคุณ หรือมากระตุ้นทำให้คุณนั้นอยากจะเริ่มต้น หรือมีการก่อเกิดเกิดขึ้นนะคะ สามารถริเริ่มได้เลยนะ ในตรงนี้ในช่วงของเดือนตุลาคม ใครอยากหางานใหม่ ริเริ่มงานใหม่ ประสานงานใหม่ สมัครงานใหม่ มีโอกาสได้ มีโอกาสได้ทำนะคะ มีโอกาสที่จะโดนเรียกสัมภาษณ์ แล้วก็สามารถทำได้ ธุรกิจการงานสามารถก่อเกิดได้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวสามารถทำได้ เริ่มต้นได้เลยนะคะ ลงทุนได้เลยนะ แต่ว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณจะต้องมีการเฝ้าดูสังเกตการ ดูจังหวะให้ดีที่เหมาะสม ไม่ว่าจะอย่างไรแล้ว คุณต้องมีความรอบคอบที่เราบอก ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วในตรงนี้ผลออกมาดีแน่นอน แต่ว่าคุณจะต้องมีความแน่วแน่ แล้วก็มีความมั่นใจและรอบคอบ ทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ นี่คือการงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ตกงานเพิ่งเริ่มงานก็ดี หรือคนที่ได้เริ่มแล้วในตรงนี้ก็ดี แล้วก็บุคคลที่เป็น ซี อี โอ อยู่แล้วในตรงนี้ก็ดี หรือเป็นงานที่คุณมั่นคงอยู่แล้วในตรงนี้ก็ดีนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในตอนนี้นะคะ คุณจำเป็นที่ต้องเหมือนกับว่าเป็น passive income ไหมในบางคนในบางเคสเนาะ จำเป็นจะต้องรอ จำเป็นจะต้องสะสมใหม่ จำเป็นจะต้องเฝ้ารอผลงานใหม่ เพื่อให้ก่อเกิดเม็ดเงินใหม่ๆในตรงนี้เกิดขึ้น แล้วก็จะมีโอกาสที่มีผู้คนนำเงินมาให้ หยิบยื่นมาให้ มีเงินก้อนใหม่ เกิดขึ้น มีเงินจู่ๆเราไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝัน จู่ๆมีเงินเข้ามา เอ๊ะ เงินนี้เหรอ เป็นเงินเก่าของคุณก็ได้ เป็นเงินตกเบิกของคุณก็ได้ เป็นสิ่งที่เขานั้นยืมคุณไปแล้วเขาเอามาคืนก็ได้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณนั้นหลงลืมไปแล้ว หรือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น หรือไม่คิดว่าจะได้แล้วในตรงนี้นะคะ จะกลับมา แต่ส่วนในกรณีในเคสที่เฝ้ารอเงินในตรงนี้คุณมีโอกาสได้ แต่ว่าการรอเงินในตรงนี้คุณจำเป็นจะต้องมีการสื่อสารนะ แต่การสื่อสารของคุณในตรงนี้ ไม่ควรที่จะสื่อสารด้วยการเร่งรัดหรือเร่งรีบ ประมาณอารมณ์แบบ แบบเป็นเจ้าหนี้เขาแล้วไปทวงหนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ควรที่จะใช้คำพูดวาจาแบบนั้น เป็นในลักษณะของการขอความช่วยเหลือได้ เป็นการในลักษณะของการพูดคุยในลักษณะของเชิงเห็นอกเห็นใจ เพื่อเป็นการอัปเดตสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆ ว่าทำไมเพราะอะไรเหตุใดในตรงนี้ประมาณนั้นมากกว่านะคะ แต่ในเชิงของความรู้สึกความสัมพันธ์ในตรงนี้นะคะ ความรักดีนะสำหรับคนที่ยังไม่มีใครในตรงนี้มีโอกาสที่จะได้คู่ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้วเราแน่นอนนะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะมีปากเสียงมีประเด็นนะคะ คนคุยเนาะ ในเรื่องราวของการที่เหมือนกับว่า เขาเองเขาก็อาจจะจับผิดจับจ้องสอดส่องคุณ ในขณะที่เป็นแค่คนคุยกันในตรงนี้ยังไม่ได้มีสถานะยังไม่ได้สามารถที่จะเป็นเจ้าเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้ในตรงนี้นะคะ แต่เราก็บอกได้เลยว่าเขานั้นก็มีความสอดส่องมีความสนใจคุณอยู่ มีความเอาใจใส่คุณอยู่ เพ่งเล็งคุณอยู่ จับผิดคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นการนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณนั้นอึดอัด แล้วก็มีการพูดคุยที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเกิดขึ้น เนื่องจากว่าคุณก็คิดว่าเขานั้นยังไม่มีสิทธิ์ในตัวตนของคุณ และเขาเองเขาก็คิดว่าเขานั้นก็ยังไม่มีสิทธิ์ในตัวตนของคุณเช่นกัน เขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรมาอะไรมากนักในตรงนี้นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้ ถึงแม้ว่าเขานั้นจะคิดว่าเขานั้นอาจจะไม่สามารถที่จะชัดเจนหรือมีสิทธิ์ในตัวตนของคุณ แต่เขาก็มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณไม่น้อยเลยนะคะ อืม แต่การพูดคุยการจับผิดการสอดส่อง การพูดจากันในตรงนี้นะคะ จะนำมาซึ่งการที่ก่อเกิดปัญหาและก่อเกิดประเด็นเกิดขึ้น และทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน คนคุยอาจจะมีประเด็นนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่เพิ่งเริ่มก่อเกิดความสัมพันธ์ ในตรงนี้จัดว่าเป็นการเกื้อหนุนในด้านการเงินกันด้วยนะคะ อืม เกื้อหนุนในทางด้านความรู้สึกความสัมพันธ์แล้วก็การเงินในตรงนี้ เฝ้าดูให้ดีสังเกตให้ดีเถิด การเงินของคุณจะเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ที่คุณนั้นได้คนใหม่คนนี้เข้ามา แล้วก็ในรูปแบบของความเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ มั่นคงกันแล้วชัดเจนกันแล้วในตรงนี้นะคะ ก็จะสามารถจับมือกันทำธุรกิจส่วนตัวได้ ร่วมงานกันได้ มีการผลักดันกัน มีการเหมือนกับจับมือร่วมงาน ประสานงานเพื่อให้ก่อเกิดเม็ดเงิน ความมั่นคงจะเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้ในช่วงนี้ชาวราศี สิงห์ดูเหมือนกับ คู่ของคุณจะมีอิทธิพลกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด โสดที่เพิ่งเข้ามาในตรงนี้ก็จะมีความพึงพอใจกับคนที่เข้ามาหรือมาเสนอมาแสดงตัว ให้คุณนั้นได้รับรู้ว่าอ๋อคนนี้นี่เองแต่ยังลังเลอยู่นะยังไม่ได้เลือกนะคะ คนโสดนะ เหมือนกับเป็นประมาณเหมือนกับอ๋ออ๋อเขารู้สึกดีกับเรา ประมาณอารมณ์เหมือนกับอ๋อพอพอที่จะเข้าใจพอที่จะรู้สึกได้ว่าอ๋อเขาแสดงอาการแบบนี้เขารู้สึกดีกับเรา เราเองเราก็โอเคนะ แต่ยังก่อนแต่ยังไม่คบนะคะ แต่เพียงแค่เลือกแล้วเลือกอยู่ในใจแล้ว แต่ยังลังเลกับการที่จะชัดเจนอยู่ในตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีการเริ่มต้นแล้วนะคะ เริ่มต้นแล้วในก้าวขั้นเป็นคนคุยกันแล้วในตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะมีประเด็นมีปัญหากัน ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วมีความชัดเจนแล้วในตรงนี้ดีจัดว่าดีเป็นการเริ่มต้นเป็นการจัดวางแผนการระบบเป็นไปในทิศทางที่ดีที่เรามองเห็นประมาณนี้นะคะ การเงินดีนะคะ ยิ่งยิ่งยิ่งคนที่มีคนรักหรือมีคู่แล้วก็ทำงานร่วมกันในตรงนี้สถานที่เดียวกันทำร้านเดียวกัน หรือลงทุนร่วมกันในตรงนี้นะคะ ดีจัดว่าดีนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรนะคะ Air Passion Children Get Give Your Relationship a chance นะคะ แล้วก็ very soon แล้วก็ Passion ในตรงนี้เกิดขึ้น แล้วก็มี Soul Tree อ้าวขอโทษขออภัย แล้วก็มี Vesalian แล้วก็ Let Your Light Shine แล้วก็ Soul Name แล้วก็ There is only light ในตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าเร็วๆนี้นะคะ ใครที่ตั้งใจที่อยากจะมีบุตรนะคะไพ่แนะนำว่าคุณจะสามารถมีบุตรได้ หรือมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณในตรงนี้เป็นได้ เร็วๆนี้เขาจะมาแสดงถึงความรัก มอบแสดงถึง ความโรแมนติกให้กับคุณในตรงนี้นะคะ แสดง แบบ อ่าลักษณะเหมือนกับว่า สื่อถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ได้ มีความลึกซึ้งได้ ในบางเคสในบางกรณีคนโสดเขาจะแสดงว่าเขานั้น รักคุณนะ เขาชอบคุณนะ อยู่ที่คุณนั้นจะตัดสินใจไหมในตรงนี้เท่านั้นเอง ส่วนคนคุยในตรงนี้เขาก็จะแสดงถึงความหึงหวงให้กับคุณมากขึ้น ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะมีซัมติงอะไรบางอย่างในตรงนี้เพื่อก่อเกิดน้องเกิดขึ้นได้ แล้วใน ในในทุกกรณีในในในทุกความสัมพันธ์เลยในตรงนี้ให้ระวังนะคะ ไพ่เด็กในตรงนี้ไม่ไม่ไม่ว่าจะสื่อว่าเขานั้นอายุน้อยกว่าคุณหรือ อาจจะมีอายุอายุที่แตกต่างกันก็ตามหรืออาจจะมีโอกาสที่ เหมือนกับเป็นอารมณ์ ตั้งครรภ์ได้นะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์คนโสดมีคนเข้ามาหรือเป็นคนคุยที่มีประเด็นหรือเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ให้ระวังการตั้งครรภ์ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่เหมือนกับสอดคล้อง เหมาะเจาะแล้วก็คล้อยตามเหมาะแก่การที่จะก่อเกิดในตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเร็วๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกดึงดูดมาให้ก่อเกิดให้ระมัดระวังการตั้งครรภ์ให้ดีนะคะทุกสถานะเลยนะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วความรักจะสุกงอมหอมหวานสดชื่นเร็วๆนี้คุณจะสัมผัสได้นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีความมั่นคงแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเห็นภาพได้ชัดคุณจะมีความเหมือนกับ ฟินอยู่ในความสัมพันธ์ฟินในการที่ลงทุนลงแรง เหมือนกับอารมณ์ เหมือนกับมีความสุข มีความอิ่มอยู่ในอารมณ์ มีความเป็นตัวตนของตนเองสูงในตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงการ ให้คุณนั้นแสดงถึงความเป็นตัวตนเกิดขึ้นแล้วก็ชัดเจนกับตนเองแล้วก็บอกกับตนเองว่านี่แหละ คือสิ่งที่ สิ่งที่ฉันนั้นโฟกัสสิ่งที่สิ่งที่ฉันนั้นต้องการและแสงก็จะนำทางคุณไปทุกสิ่งทุกอย่างจะนำพาให้คุณนั้นไปพบเจอหรือก่อเกิดสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาคุณจะสุขสมหวังนั่นเองนะคะโอเคนะคะคลิปคลิปนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตาม ให้ครบ ห้าพัน ซับไวๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามให้ครบ ห้าพัน Subscribe นะคะ ช่องของเราจะได้เติบโตแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆในตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีจ้า